ก็เก็บไปอีก2นะครับ เก็บไปแล้วนะครับ รอบแรกเก็บดาวดังฝั่งธนไปนะครับ รอบนี้ ตาพี่หนูฮกซุนแล้วนะครับ พี่หนูฮกซุน เอิญวัดใหญ่นะครับ แล้วก็ได้แขกรับเชิญพิเศษมาเป็น พี่หลอมท่ายางนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะวิ่งหรือไม่วิ่งนะครับ สังเกตหน้าของแต่ละคนดีๆนะคอยจับอาการดีๆนะจับอาการพี่หนูจับอาการเอิญวัดใหญ่ด้วยว่า หน้าตาเป็นยังไงบ้างออกเป็นยังไง และพี่ทอมเนี่ยพี่ทอมท่ายางเนี่ยก่อนพี่โค้กซีโร่ไม่โค้กหนีทำไมนะครับ ไปดูกัน
เย็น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 เอาเอ็นเอา
ทำไม
ก็มานี่ดิ
ทำไม
ทุกคนเดี๋ยวลงก่อนนะฮะ มึงคุยกับใคร
คุยกับใคร กูคุยกับใคร คุยกับใคร กูไม่ได้คุย มึงอะมึงมายาอ่อนปะปะปะ ปะปะ ปะปะปะ ปะ ปะ
เย็นแล้ว
ไป
ใจเย็นใจเย็นน้อง อย่าเหยียบอย่าเหยียบน้องอย่าพึ่งเลยนะอย่าผมไม่เองพี่
เฮ้ยอย่าพี่ ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้
กูอยากเลิกมึงนานแล้วกูจะบอกให้เฮ้ยจริง
ใจเย็นๆค่ะ
คุณโชว์ระวังเหยียบ คุณโชว์นี่
ลงไลน์เลยใช่ไหม เดี๋ยวลงไลน์ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวลงไลน์
ยังไม่จบอีกเหรอ ยังไม่จบอีกเหรอ นี่เธออย่า
เย็นเย็นเอาเอ็นเอา
ไม่เอาเอ๊ะโดนเนี่ยโดนเนี่ย
เย็นเย็น
มึงอะไรของมึงอ่ะ
โดนใครวะ ใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็นเอ๊ะ ถึงเรื่องมันเรา
มาผิดบังวะ
เสียเสียท้องเชื่อพี่
มาผิดบัง
ใจเย็นเย็น พอ
ไม่มาผิดวันหรือเปล่า
ตามดูดิ ไม่เอาไม่เอาตามดูเอง จับพี่ก่อน
เอาไปโรงพยาบาลแล้ว
ป้า มือมันไปแล้วอ่ะ
เนี่ยก็หยิบกระบอกใหม่ลงมาดิ
บอกแล้วหูดับแล้ว
แล้วอะไรเนี่ย หยิบกระบอกใหม่ลงมาดิ
อ้าวแกเหรอ
ทำไมถึงไม่กดให้กดใช่อันนี้รายการอะไร
เขาไอ้นี่
มาแก้กัน
จริงผมโดนแล้วจริงๆวิ่งผ่านพอดีเลยผมว่าไม่ทำจริงๆโดนแล้ว
ตอนที่หนูวิ่งไปเลย
วิ่งไปไหนอ่ะ เอ๊ะไม่เหมือนนะ ไม่งั้นเสียง
บอกแล้วว่าให้เดินที่หาพี่หนูเลย
แล้วเราถึงยิงแล้ว
โดนแล้วเนี่ยแม่เสียวเลยเนี่ย
ใครมาบ้านแอลโดน
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เก็บเลย โอ้โหว่าแล้วแม่งขึ้นเอากระบอกหนึ่งกระบอก
พี่หนูยังไม่รู้เพราะอะไรบอกว่าไอ้บอกว่าอะไรนะปืนตกไปไหนอ่ะบอก เราก็หันบอกเธอก็จะอีกกระบอกเนี่ยพี่หนูบอกเฮ้ยจะไปเอาอีกกระบอก
เอาแผนนี้เล่นอยู่ เนี่ยแตกเลย พี่หนูไม่รู้เดียว
นี่ยืน
ไม่รู้
อะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะ อะไรอยู่ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย